สนับสนุนโดย Mitsubishi Pajero Sport ใหม่
การละสังขารของเทพเจ้าแห่งด่านขุนทด พระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณปริสุทโธอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ ทำให้กรรมการวัดจะต้องตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเพื่อส่งมอบให้กับกรรมการวัดชุดใหม่ แต่ในระหว่างการประชุมเพื่อตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินนั้น อดีตรองประธานกรรมการวัด แสดงตนเป็นเจ้าหนี้วัดนับร้อยล้านบาท ซึ่งเป็นหนี้ที่มาจากการสร้างวิหารพระเทพวิทยาคม ไปติดตามเรื่องนี้ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สิ่งไหนที่มันเป็นสมบัติของวัดอันไหนที่เป็นสมบัติของพ่อเราต้องเดินไปครับอย่าดึงฟ้าต่ำ นะครับอย่าดึงฟ้าต่ำอย่าเอาของสูงมาเล่นครับหลวงพ่อในท่านบารมีสูงมากใครคิดอย่างไรก็ให้เป็นไปตามยถากรรม
ลูกๆทุกคนชาวบ้านทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคนรู้ว่าการจัดสร้างการทำ ตรงไปตรงมาไม่มี สิ่งใดที่จะปิดบังได้เลย
วันนี้เราไม่ได้เอาหลักฐานต่างๆมาวางกองให้เห็นไม่มีให้เวลาตามที่ท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานพุทธจังหวัดท่านชี้แจงไปเนี่ยเราก็จะได้รู้รายละเอียดว่าหลวงพ่อมีกองทุนเท่าไหร่บริจาคไปเท่าไหร่ยังจะบริจาคอีกเท่าไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างภายในวัดนี่
คณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมา
ยังอยู่ครบสมบูรณ์ไหม
มีมติให้คณะกรรมการวัดบ้านไร่ชุดเดิมเตรียมข้อมูลชี้แจงเงินบริจาคทั้งหมดในวัดบ้านไร่หลังการสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศลแด่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทโธเสร็จสิ้น 25 พฤษภาคม พระราชสีมาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยจะตรวจสอบเชิงลึกทั้งทรัพย์สินและหนี้สินของวัด ทรัพย์สินวัดบ้านไร่มีจำนวนมากต้องใช้เวลารวบรวมบัญชีเมื่อตรวจสอบเสร็จสิ้นจะแจ้งให้สาธารณชนได้รับทราบภายใน 30 วัน
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องภายในวัด คือไวยาวัจกรคือกรรมการวัด จะต้อง กลับไปคุยกัน นะครับว่าทรัพย์สินภายในวัดที่พวกเรารับผิดชอบในขณะที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิทยาคมท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น แต่ละคนรับผิดชอบในเรื่องไหนเรื่องไหนบ้าง ทรัพย์สินที่มีอยู่นั้นต้องเก็บรายละเอียดมาแสดงต่อสาธารณชนให้ได้ กรรมการวัดขอระยะเวลา 30 วัน ก็จะไปครบประมาณวันที่ 24 มิถุนายน
ผลประโยชน์มหาศาลในวัดบ้านไร่ รายได้หลักมาจากการบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณ ในแต่ละปีจะมีมูลค่าหลายพันล้านบาท ไม่รวมใบอนุญาตสร้างวัตถุมงคลใบละ 2 ล้านบาท อีกส่วนมาจากการบริจาคผ่านบัตรเติมบุญในวิหารเทพวิทยาคม
เพราะว่าสร้างแค่19ชุด
เท่าไหร่ครับ
ชุดละ2,500ค่ะ เป็นกะไหล่เงินลงยา
ครับ วันหนึ่งได้กี่ชุดเนี่ย
บางวันก็ได้20บางวันก็ได้10กว่าแล้วแต่
อืมฮึสูงสุดนี่ได้วันประมาณเท่าไหร่
30ชุดก็มี
รุ่น90ของหลวงปู่หมดเลย อันนี้ราคาของไม่ขึ้น แล้วก็เท่าเดิมที่สร้าง
อืม
แต่บางเนื้อมันก็หมดไปแล้ว
ครับ อืม
อย่างทองแดงลมดำทองแดงผิงไฟอย่างละ50,000องค์ มันก็หมดไปแล้วตั้งแต่ ต้นปีนู้น
รายได้วัดบ้านไร่อีกทางหนึ่งคือเงินบริจาคผ่านมูลนิธิอาหารกลางวัน หรือมูลนิธิอื่น สัมผัสยวดขุนทศ อดีตกำนันตำบลกุดพิมานเสนอว่าถ้าจะตรวจกันทั้งทีควรตรวจให้หมดให้ละเอียด
ขอให้เก็บสรีระ นะครับสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเรียบร้อย นัดประชุมวันไหนพวกผมจะมา และจะคุยรายละเอียดให้ฟังละเอียดยิบนะครับใครอยากทราบอะไรจะพูดจะบอกนะครับจะถามว่าเงินตรงนั้นอยู่ตรงไหนสิ่งที่ผมรู้ผมจะบอกเมื่อเร็วๆนี้นะครับบัญชีหลวงพ่อเกิดขึ้นมา ก็ รับปากโรงพยาบาลมหาราชเขา10 ล้านครั้งก่อนเมื่อ 2-3 เดือนก็ได้ให้ไป5 ล้านครั้งต่อมาก็ ให้ไปอีก5 ล้านส่วนเรื่องอื่นๆนั้นนะครับเรื่องที่ดิน นี้ ส่วนเกินส่วนต่างคือสระน้ำ หลังเมนที่ซื้อเพิ่มเติมส่วนเรื่องรถ หลวงพ่อก็มีรถดูดซ่วมรถ ขนขยะรถ10 ล้อที่เขาไปจากมาเข็นน้ำไม่ยากครับอันไหนตรวจสอบได้ น่าตรวจสอบ
วัดบ้านไร่นะครับมันเป็นวัดที่หลวงพ่อและก็ชาวบ้านได้ก่อตั้งมานานแล้วมันเป็นเรื่องที่ของชาวบ้านอยากจะทำตามเจตนารมณ์หลวงพ่อและไม่มีอย่างสิ่งใดสิ่งหนึ่งแอบแฝงสิ่งที่การกระทำลงไปนั้นไม่ว่าใครก็แล้วแต่ผมยืนยันว่ามีแต่วันฉิบหายนั่นแหละครับการสำรวจทรัพย์สินของสมบัติของวัดอดีตที่ผ่านมานั้นมีอะไร ปัจจุบันมีอะไรงอกเงยขึ้นมา ว่าจะเป็นเงินฝากในบัญชีต่างๆผมอยากให้มันเป็นไปตามวิถีของชาวบ้าน
ระหว่างที่มีการประชุมวางแผนเพื่อตรวจสอบทรัพย์สินวัดบ้านไร่ เกรียงไกรจารุทวี อดีตรองประธานกรรมการวัดบ้านไร่ ผู้ได้รับมอบหมายให้ดูแลการก่อสร้างวิหารเทพวิทยาคม ได้นำสมุดปกเหลืองชื่อ ชุดความจริง กรณีสร้างวิหารเทพวิทยาคม สืบสานพระพุทธศาสนาตามปณิธานหลวงพ่อคูณ สมุดปกเหลืองระบุวัดมียอดหนี้คงเหลืออยู่100 ล้านบาทเศษ
หนังสือที่ผมแจกเนี่ยผมต้องการพิสูจน์เงิน 95 ล้านที่มาที่ไปเป็นไงทุกเดือนเนี่ยผมเสนอบัญชียอดรายรับรายจ่ายกับการที่ตกค้างผมทดลองจ่ายไปเท่าไหร่ให้กรรมการรับทราบทุกเดือนเพราะมีประชุมทุกเดือนผมไม่กะเกณฑ์ไม่มีกำหนดเวลาไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพราะผมเต็มใจทดลองอ่ะก็ต้องโทษผมไม่ได้โทษคนอื่น แต่กรรมการหรือใครก็ตามก็ต้องรับรู้ว่าทุกขั้นตอนผมทำเนี่ยกรรมการเก่านี้รับรู้หมดทุกเรื่อง
เมื่อตรวจสภาพทรัพย์สินแล้วเนี่ยนะครับถ้า มีใครมาบอกก็มีหลักฐานว่าได้เป็นหนี้เป็นสินก็ต้องกรรมการก็จะต้อง ให้เจ้าผู้รักษาการเนี่ยชำระหนี้ไปขณะนี้ทราบว่ากรรมการวัดนะครับรวมทั้งผู้รักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยและแม้กระทั่งเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็ส่วนราชการสำนักพุทธจังหวัดเข้าไปเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็กำลังดูรายละเอียดอยู่ว่า มีการ เจรจาทำเงื่อนไขตกลงกับลูกศิษย์ที่เป็นผู้รับเหมาอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่จะต้องชำระหนี้ที่เป็นหนี้95 ล้าน
สถานะทางบัญชี ทรัพย์สิน รายรับ รายจ่าย บัญชีเงินฝากการสร้างวิหารเทพวิทยาคม ในสมุดปกเหลือง เปรียบเทียบสถานะบัญชีทรัพย์สิน รายรับ รายจ่ายในการประชุมคณะกรรมการวัดบ้านไร่เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2558 พบข้อมูลไม่ตรงกัน โดยเฉพาะค่าก่อสร้าง ยอดบัญชีการประชุมวันที่ 7 พฤษภาคม มียอดรวม 385 ล้านบาทเศษ ส่วนหนี้สินที่เกรียงไกรสำรองจ่ายระบุไว้ในวันที่ 7 พฤษภาคม มียอดรวม 95 ล้านบาทเศษ แต่ยอดบัญชีในสมุดหน้าเหลือง ระบุค่าก่อสร้างวิหารเทพวิทยาคมไว้ที่ 355 ล้านบาท ส่วนหนี้สินที่เกรียงไกรสำรองจ่ายพบว่ามีสูงถึง 100 ล้านบาทเศษ
ทรัพย์สินของวัดผมไม่เกี่ยว ผมไม่เคยไปเกี่ยวข้อง บัญชีวัตถุมงคลไม่เคยเกี่ยวข้อง บัญชีคนบริจาคหลวงพ่อผมไม่เคยเกี่ยวข้องผมเกี่ยวข้องเฉพาะบัญชีวิหารคิดว่าที่ทดลองเนี่ยด้วยใจ ศรัทธาหลวงพ่อไม่เคยทวงไม่เคยอะไร นะฮะไม่เคยคิดว่าจะต้องมีคิดว่ามีดอกเบี้ยที่ผมไปเสียเถอะไม่เคยคิดทวงเลยแม้แต่บาทไม่เคยทวง ไม่เคยทวงดังนั้นคนที่กล่าวหาก็ผมดีใจไงถึงได้มีโอกาสชี้แจง
โครงการพัฒนาวัดบ้านไร่ หรืออุทยานวัดบ้านไร่ ได้ก่อสร้างวิหารเทพวิทยาคม หรือวิหารปริสุทธิ์ปัญญา เป็นวิหารธรรมแห่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย ที่บอกเล่าเนื้อหาหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากพระไตรปิฎก วิหารเป็นสิ่งปลูกสร้างสูง 4 ชั้น กลางบึงน้ำขนาดใหญ่ 30 ไร่ ชั้นดาดฟ้าประดิษฐานรูปหล่อโลหะหลวงพ่อคูณ ยืนถือตะบองสูง 5 เมตร วัตถุประสงค์ที่สร้างเพื่อให้วัดบ้านไร่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศาสนาและวัฒนธรรม กำหนดแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2556 ในโอกาสหลวงพ่อคูณอายุ 90 ปี การก่อสร้างคาดว่าจะต้องใช้งบประมาณ 240 ล้านบาท คณะกรรมการวัดบ้านไร่ สร้างพระกริ่งเทพวิทยาคม และพระชัยวัดเทพวิทยาคม เพื่อเป็นการหาทุนในเบื้องต้น ได้เงินทั้งสิ้น 137 ล้านบาทเศษ
ตั้งแต่ผมให้ไปเนี่ยนะฮะ มันมีใช้คืนผมอยู่ครั้งเดียวเป็นเรื่องเป็นราวคือพระกริ่งที่เหลือเนี่ยเขาให้เช่าชุดละ 15,000 ผมก็ต้องเช่ามา 15,000 ใช้หนี้ผม ฝากสังคมไว้อันที่หนึ่งเนี่ยท่านมาชมซิว่ามันมีคุณค่าแค่ไหนสำหรับประเทศชาติเรา อันที่สองเนี่ยราชการเนี่ยควรจะเข้ามาดูแล ไม่ใช่ปล่อยให้คนที่อนาคตไม่มีความรู้หรือไม่เชี่ยวชาญในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยมาดูแล นะฮะอันนี้เสียดายมาก เพราะที่ตั้งใจทำอยากให้มันอยู่กับประเทศไทยไปชั่วกาลนาน
ด้วยพลังศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่อคูณ เพื่อความโปร่งใสในการจัดทำบัญชี วัดบ้านไร่ แบ่งการตรวจสอบบัญชีออกเป็น 6 หมวด มอบหมายให้นายอำเภอด่านขุนทด ศักดิ์สิทธิ์ สกุลลิคเลศศรีมาเป็นผู้รวบรวม และเสนอต่อที่ประชุมครั้งต่อไปในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ ขณะที่ยังเป็นปัญหาว่าหนี้วัดบ้านไร่ 100 ล้านบาทเศษทำหนังสือสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ แต่หากไม่ได้ทำไว้จะถือว่าเป็นเรื่องนอกเหนือกฎหมาย กรรมการวัดบ้านไร่จะมีสิทธิ์เบิกเงินคืนได้หรือไม่ เพราะทางกฎหมายจะถือว่ากรณีดังกล่าวเป็นโมฆะ
ภาษากฎหมายเนี่ยถ้ามันไม่มีสัญญาเนี่ยใช่ไหม ไม่มีสัญญามันไม่คือหลักสัญญาคือหลักฐานนั่นเองแต่โดยกระบวนการบริหารจัดการเนี่ยถึงไม่มีสัญญาเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยก็อาจจะไม่มีหนังสืออะไรแต่ว่ามันเป็นพันธสัญญานะครับลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือเนี่ยก็ต้องดูในตัวนี้นะครับกรรมการอาจจะตรวจสอบดูว่าคำว่าไม่มีสัญญาเนี่ยมันมีหลักฐานอื่นไหมที่ไม่ใช่สัญญาจะ ให้ผู้ที่มาก่อสร้างหรือผู้รับเหมาเนี่ยเขานำหลักฐานการเบิกจ่ายวัสดุอะไรต่างๆมาแสดงนะ วัดก็ชำระไป
หนังสือบันทึกประวัติหลวงพ่อคูณระบุเอาไว้ว่า หลวงพ่อได้บริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศล โรงเรียน โรงพยาบาล มูลนิธิต่างๆ หลายพันล้านบาท แต่หลังจากที่ท่านละสังขาร ปรากฏว่าวัดกลับมีหนี้นับร้อยล้านบาท ทำให้กรรมการวัดมีแนวความคิดจะสร้างวัตถุมงคลรุ่นปลดหนี้ เพื่อที่จะชำระหนี้ดังกล่าวให้กับเจ้าหนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ nationtv.tv และรับชมรายการผ่านทาง YouTube รวมถึงแสดงความคิดเห็นนำเสนอประเด็นผ่านทาง Facebook Nation X Files 22